น,นั่นะพุทธทจงมารงผลท่านหยุดสแสวงหาแล้วนั่นไม่มีคําว่าสแสวงหาอยู่ตลอดอนันตาการเห็นพระพุทธเจ้าแล้วประสงสบบค์สาวกแสวงหาไหม่ะเห็นมีคนในประหุก็ไม่เห็นว่าพระพุทธเจ้าแล้วประสงค์สาวกแสวงหาที่มันยุ่งเหยิงวุ่นวายถ้าสแสวงหาจะแสวงหาปัจจัยเสียเล็กเน้อยอผาจีวรที่มันขาดวินบาท บริหารแปดก็เท่านั้นที่พระที่อาศัยก็ไม่เห็นว่าเสวงหาอะไรน,นเงื่อนผ้าป่ามากป่าโลา่งชัดป่าช้าป่าเห่วนุ่นฉันที่พระบธรรมจิตพนาพระกิเลตได้อย่างสมบูรณ์นั่นที่นาคนตายเกื่อน่นอยู่นั่นป่าช้าภายนอกป่าช้าภายในพร้อมหมดเลยเนะี่ยแต่วันนี้มันจะมีอะไรหร่ะห้องแอร์อย่างดีนะปะัจจอลังการงานสร้างอย่างดีนะในวัดบารามนี่ อันนี้เท่าไหรล่ละอันนี้เท่าไหรล่ละหลังคานี้เอ้ยฉลานี่โอ้พันล้านวะอีดีเท่าไหรล่ละนี่พันล้านหรือหลายพันล้านก็ชาทูก็ไม่ได้ว่านะเราก็ไม่ได้เพ่อเ,เ,เข้ากายหรอกท้าวันรัชว,วัตุนั่นแต่มันไม่ใช่หน้าที่ของพวกเราที่เป็นพระเป็นธรรมนันเป็นหน้าที่ของโยมเขาผู้มีทรัพส,สมบัติในสมัยก่อนราชาพะมหากาัตรสตร์เศรษฐีก็ุมผีผู้มั่งคัง่งพระเจ้าพิมพิสารนั่น ลองคิดพิจารณาดูดีพระจ้าพิพิชานบ้างเศรษฐีก็ดูมีผู้บั่งข้างบ้างพระนางวิชาขาบ้่งไปงั้นอินทิกาเศรษฐีบ้างโอ้ยซาหลายต่อหลายมีแต่ระดับมีเงินมีทองกองเท่าภูเขานี่เป็นผู้ที่สร้างวัดวายรามเดีทุกวันนี้พระเป็นผู้ที่เป็นแนวหน้าออกเลี่ยอเลยช่องเขียวช่องขาวต่างกันไหมล่ะไม่เคารพพ่อตัวเองเลยหรอ นั่นในเวลาเราพูดขึ้นก็บอกว่าเราไม่เอาหมูไม่เอาพวกหมูเพราะที่ทำลายศาสนาเราเอาเหรอยวลูกๆก,กันหลานต่อไปเขาจะรู้เรื่องพระศาสนาหรือถ้าเราไม่สอนเขาอะนั่นถึงหาจะมีราจักรละที่ว่ามันมากด้วยเหตุที่สร้างคกุศลมาธรรม,มะน่าจะเผยออกไปเผยออกไปจะเป็นพระใบ้เดี๋ยวลูกลูกทีลูกขายเราจะรู้เรื่องอะไร ช่วไม่พูดไม่จาอะไรมันก็ไม่ถูกพระธรรมของพระพุทธเจ้ามันสื่อสารกันด้วยคําพูดพระแปดหมื่นสี่พันกันนพระพุทธเจ้าเป็นผู้บอกเป็นผู้สอนเป็นผู้ที่เทศนาสอ,อนพวกเรานไม่ใช่ว่าออกจากพระใบออกจากศาสนาใบนะีพวกเราคิดดูสิเรื่เรื่องวินัยเรื่องบุญเ,เรื่องบาปนั่นมีหมดอนุโมพิพาทาห้าอย่างก็ออกจากผู้ที่มี วาจาที่เป็นสัมมาวาจาหรือเป็นวาจาที่ไพโรจนโหนโหปียาวาจาคือพระพุทธเจ้าไม่ใช่ว่าไปออกจากพวกเปรตพวกผีตัวไหนนี่ไม่ใช่ว่าเป็นศาสดาใบหนี่แต่จะรู้แล้วนั่งอยู่เฉยๆก็จะมาทําบุญเขาจะรู้เร,รื่องได้ยังไงอ่ะเอ้าแลวทุกวันนี้มีใครรู้เรื่องพระศาสนาไหมอ่ะมีแต่ประเพทนี้ต่อกันมาต่อกันมาประเพทนี้เปรตเป็นประเพณนี้ผีเห็นกันบุญนั่นนั่นงั่น บุญจริงๆเหเห็นด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจนั่นไม่ได้เหเห็นด้วยสุราไม่ได้เหเห็นด้วยพวกเต้นงงงง,งงงงงงพวกเปิดพวกผีอย่างนี้มันไม่มีนี่เราเขาไม่เข้าไปก้าวไก่หรอกแต่เราพูดให้ฟังแค่นั้นแหกอแล้วแต่ทั้งโลกเขาเราก็ไม่เข้าไปก้าวไ,าไก,ก่แต่กฐินเน่ากฐินหมินบุญเน่าบุญหมินนัน่นจะได้บุญอะไรเพราะบุญนี่ เกิดขึ้นที่กายที่วาจาใจที่เป็นบุญเป็นกุศลเคารพพูดที่บัญญัติเรื่องบุญเรื่องกุศลไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนไใช่ไหมละ่ะนี่เราเป็นศาสนาพุทธนี่พุทธเจ้ามันจะยังไงเราก็ทําตามที่อันนี้มันนอกธรรมนอกวินัยหมดมันก็เลยเป็นบุญประเพณีเขาใจอย่างเดียวนี่บุญประเพณีมันเป็นเพียงประเพณีของพวกเราที่สร้างที่ทํามาว่าบุญบวชต้องทําอย่างนี้บุญกฐินต้องทําอย่างนี้ เราไม่ได้เอาหลักคาสอนของพูะเจ้าออกมาเผยแผ่เลยว่าผู้เจ้าบัญญัติการทากรถินทาอย่างนี้บุญบวชทําอย่างนี้นั่นทานะบารมีทําอย่างนี้ศีลบารมีทําอย่างนี้ภาวานาบารมีทําอย่างนี้แต่พวกเรามันไม่คิดนี่ไม่ได้คิดตามธรรมตามวินัยไม่คิดเอาเปรตเอาผีนี่แยกวัดวารามกันเป็นวัดพอ่อจาลูกเขยขึ้นอ้าวพอได้ราบจากพระละมึงทําอย่างนี้ได้ได้ไดมาอู้ทาอย่างนี้นั่นออกรุ่นนี้รู้สึกว่าเด่นดังก็ออกเกิดกัน ขายกันเห็นจะุคคมรามปามช่วงนั้นเห็นไหมล่ะแล้วได้ละดีขึ้นมาเละก็ไม่เห็นว่าม,มันมีอะไรที่เป็นหลักเป็นเกณฑ์ขึ้นมานี่เพราะอันนั้นเป็นเพียงวัตถุสอนใครก็ไม่ได้นี่แหละมันก็เลยทาให้ศาสนาเราเสื่อมไปเสื่อมไปเสื่อมไปพอเราออกมาเทศน์เนี่ยก็บอกว่าเราอยากเด่นจากดังอีกนั่นผู้รู้ไม่พูดหรอกก็บ่านั่นเบ็ดผีไหมมันพูด ศาสนานี้เป็นศาสนาที่ใช่วาจาคําสอนมีหลักมีเกณฑ์ไม่ใช่ว่าเป็นศาสนาใบา้อีพูดขึ้นมนพูดนีน้มันต้องทำนอกวินัยกันหมดในะพวกเราเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็เลยเป็นดังที่เห็นไปนไหนมาไหนก็แย่งวัดวารามกันเพื่อรับสักการะความสนรรัเสริญเดือนจอหนักแต่เราไม่ได้คิดอย่างนั้นนี่เราอยู่นี่ด้วยความจําเป็นจํายอมของเราถ้าเป็นไปได้นี่โอ้ยเราอยู่ป่ายอยู่ฝั่ลูกเดียวจนตายจนตายจนตายไม่เข้ามายุ่งหรอก นี่เพราะความเสือเส่อมทองศาสนาเราก็เห็นอยู่ไม่ใช่ว่มเราไม่เห็นหนี่เรามีหูมีตามีหัวใจของเราอยู่นี่ไมมใช่เราเป็นเปรตเป็นผีใช่ไหมมันเสื่อมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาว่าเสื่อมมาแล้วนานแล้วก็ใครเป็นผู้ทําก็พระเราเป็นผู้ทํีแต่พอเรามาสอนลูกสอนหลานสอนว่นาสุริยากมันก็ไม่เป็นนะลูกนะอันนี้มันไม่เป็นเหมือนที่เราคิดสิชอนก็เอาอย่างงดไปสอนนี่เอาเครื่องรางของขัง,งไปสอนเออนั่นเละ เอาเครื่องเส้นวงสวงไปสอนเอาการฟ้อนรามขับร้องไปด้งเปเด้าต่อหน้าพระพุทธรูปไปสอนมันเอา,อางั้นเหรอมันไม่ไปจมในมหาเบจีนระกหมดเลยนั่นแหละจะไม่ให้ลุงปู่เรียกว่าวัดพ่อตาวัดลูกเขยสร้างวัดวารามเพื่อให้อยู่หาจินโอ้จะให้ลุงปู่เรียกว่ายังไงไม่ได้เอาทํไม่าไม่เอาวินัยออกมาเผยแผ่ไม่เอาหลักคำสอนออกมาเผยแผ่เพื่อความปรองดองในหมู่ในคณะงั่น ผู้ที่เจ้าบัญญัติทำบัญญัติมีไหนนี่ก็เพื่อผู้ที่แก้ยากแค่นั้นเองเคือผู้ที่หน้าด้านพระหน้าด้านพระไม่มีอย่างอายและเพื่อความสามัคคีในหมู่คณะเนี่ยคือเพื่อคือเพื่อความสามัคคีในหมู่สงฆ์นี่ทั้งผู้ตัดต้นออกมารวมๆแค่นั้นคือบัญญัติพระพิไนนี่พวกบัญญัติไว้นี่เพื่อพิสูจน์ที่มันสอนยากพิสูจน์มันหน้าด้านพวกเปรตพวกผีพวก,พวก,พพวก หมูพอกหมาที่มันมาเกิดเยอะแล้วก็เพื่อส่วนรวมในคณะสงฆ์เธอนี้มีแม,ม่หล่ะถ้าพระมีวินัยคลาองใจมันไม่ทะเลาะกันหรอก,กรลูก่จะทะเลาะกันทาไมก็วินยัยพระวินัยก็มีอยู่นี่พระบุตรมาก,าก็เลิลกิเลสเลิกิเลสพูดก็เป็นหนึยงเดียวกันวัดนี้ก็พูดขึ้น,นก็คือจบเพราะนี่คือธรรมนี่คือวินยัยอะบอกว่าตาหนานาจิตตังอา้าหน้านาจิตตังแล้วบวชมหาพิมานอะไรอะ่ะใช่ไหมล่ะ จะมาจากตระกูลไหนก็ตามนี่คําสอนของพระเจ้าราชาพระมหากษัตริย์เศรษฐีก็ดุมปีผู้มั่งคั่งก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันด้วยทํได้ทิ่ไหนอาจจะว่าไงคพเจ้าออกมาจากตระกูลนี้นะเออเธอต้องยกาพเจ้าขึ้นมานีมันก็ไม่มีนี่เห็นไหมเนาะพระมหากษัตริย์ออกมาจากตระกูลราชาพระมหากษัตริย์ยกแค่นี้ก็คือพอแล้วนี่แล้วเป็นยังไงมีใครดูแลอุปถาบ้างไหมล่ะไปรูปเดียว เข้าปากเข้าเขาไปทาจิตแต่ภาวนาโน่นเพื่อมักเพื่อผลเพื่อมักเพื่อผลนั่นมันถูกตั้งดีงามเป็นอย่างนั้นพวกเราวันนี้ไม่เป็นออกจากตระกูลที่ไม่มีอะไรเลยเออเข้ามาอยู่สถานที่ที่ดีที่พักที่อาศยดีนอนห้องเอโน่นทุกวันนี้นั่นเป็นอย่างนั้นมนคนละโลกแล้วก็เขื่อมไปเฉื่อมไปดังที่พวกเราเห็นอันนี้เพียงพูดให้ฟัง